สำหรับวันนี้ครับ มาแชร์ชัยภูมิ FC มาในชุดเก่งครับชุด เหย้าครับในชุดสีส้มครับส่วนอุบลครัวนภัสนะครับมาในชุดสีกรมท่า ห่างหายไปนานครับ สำหรับฟุตบอลลีกบ้านเราครับ ครับเริ่มเกมการแข่งขันครับอุบลควนภัทรเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น บอลมาอยู่ที่ณัฐพล ทางอุบลนี่ก็โจมตีทางฝั่งซ้ายของมาชัยภูมิ FC ครับเราบุกกดดันได้ดีครับ บอลมีที่จ่ายขนาดเส้นไปได้สวยครับ เปิดคอร์สเข้าไปได้ออสการ์ได้โมงแล้วก็เรียบร้อยครับ1-0 เป็นทางด้านของ ออสการ์ครับมงประตูขึ้นนำให้มาชัยภูมิ FC ขอไปครับเป็นขวมงขึ้นนำให้อุบลควนภัส FC ไปขึ้นนำไป1-0ครับ นำโชค ตักขนาดเส้นมา เป้าก็ เลข31นี่ครับเอาโหแย่งบอลมาได้ครับแล้วเลี้ยงตัดเข้าไป ได้ยิงเรียบร้อยครับโกล มาเป็นทางด้านของโจเซฟครับมองลูกนี้เข้าไปครับ มาแชร์ชูม FC ครับตีเสมอได้ครับ1-1จากโจเซฟครับ โอ้โหต้องชมสมศักดิ์ครับค่ากระโทษครับใช้ความแข็งแกร่งความขยันครับเบียดเอาชนะผู้เล่นของอุบลควนภัสแล้วก็เลี้ยงตัดเข้ามาก่อนที่จะจ่ายให้โจเซฟครับ แบ็กซ้ายขวานี่ของชัยภูมิวันนี้นี่เป็น ผู้เล่นยืมตัวมาจากนครราชสีมามาได้ FC ครับ เป็นอะคาเดมี่ของ นครราชสีมาครับที่มาชัยภูมิ FC นี่ ยืมตัวมาครับเอาเลยครับอุบล ออสการ์กระชากไปทางฝั่งซ้ายออสการ์แล้วแปลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยโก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  ออสการ์ของอุบลควนภัส FC ครับ ยิงประตูที่2ให้อุบลควนภัสขึ้นนำมาชัยภูมิ FC ไปแล้วครับ2-1ครับโอ้โห กระชาก คนเดียวเลยครับออสการ์ครับ แม่ลุ้นแฮตทริกแล้วครับ บอลอยู่ที่โจเซฟพลิกลูกนี้ เข้าซ้ายยังไม่เปิดแล้วก็เปิดมา ไม่ผ่านผู้เล่นของอุบล บอลมาเข้าทางหมายเลข31ของมาชัยภูมิ FC ได้ยิงแล้วก็ เอาแล้วครับ มาแชร์ชัยภูมิ เอฟซีครับ โอ้โหได้ประตูตีเสมอครับ อย่างรวดเร็วครับแหมไม่ถึง2 นาทีครับมาแชร์ชัยภูมิ เอฟซีครับกลับมาตีเสมออีกครั้งหนึ่งครับ เป็น2-2ครับจากการทำประตูของหมายเลข31สมศักดิ์ค่ายกระโทกครับโอ้โห แหม อุบลกรพัฒน์สกัดกันไม่ดีครับบอลมาเข้าทางด้านของสมศักดิ์ ค่ายกระโทกครับกระชากแล้วก็ยิงด้วยขวาครับลูกนี้ โอ้โห 2-2แล้วครับเกมนี่ยังไม่ผ่าน30 นาทีดีครับ โอ้โห มีกันแล้วถึง4 ประตูครับ อะไรจะขนาดนั้นครับวันนี้ครับ วันนี้เจษฎาชาญเข้า อาม่าครับเล่นสั้นๆ โอ้โหเล่นอะไรกันครับมาแชร์ชัยภูมิ เอฟซีครับ ออสการ์แล้วได้ยิงแล้วก็เรียบร้อยโกล แล้วก็เป็นแฮตทริกฮีโร่ครับของ ออสการ์ครับโอ้โหเล่นอะไรกันครับเนี่ยทั้งสองทีมครับ แม่ไม่ถึง10 นาทีครับยิงกันไป3 ประตูครับ โอ้โหขึ้นนำอีกครั้งครับสำหรับอุบลครัวนภัสครับ โอ้โหกลางรู้อีกแล้วครับออสการ์อีกแล้วครับ ออสการ์ หลุดไปอีกแล้วออสการ์แล้วก็ยิงแล้วก็เรียบร้อยโอ้โหง่ายจริงๆครับ ออสการ์ครับ4 ประตูแล้วครับ4-2ครับ โอ้โห แม่ โอ้โหครับนี่ครับ สุภการวงขัดจันทร์ครับ วันนี้ครับผู้เล่น ผู้รักษาประตูมือ2มือ3ของชัยภูมิครับ วันนี้โอกาสลงตัวจริงก็โดนไปแล้ว4 ประตูครับ ว่าผู้เล่น ผู้รักษาประตูตัวหลักครับไม่ วันนี้ไม่สามารถทำการแข่งขันได้ครับ ได้สวยครับ จะไปทางอุบลครับยังเก็บไว้ได้ครับ เราก็จะตักข้ามมาอีกแล้ว กระชากไปลูกนี้ แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห5-2ครับจากการทำประตูของรัฐบุญทัพถนนครับ ตักข้ามหัวอาม่ามาลูกนี้ครับ โอ้โหครึ่งแรกครับยิงกันไป7 ประตูแล้วครับ โหเล่นลูกสวยครับลูกนี้ ขอเข้ามาแล้วก็ได้มงโอ้โห แม่ลูกสวยลูกนี้ครับเกือบได้ประตูครับสำหรับอุบลควนภัสฮะ โอ้โหได้เปรียบครับ จากงานเส้นไปแล้วผู้เล่นหมายเลข28ทวีคูณ ออสการ์จะเหมาคนเดียว5ประตูหรือเปล่า แล้วก็ได้ยิงอีกติดเซฟผู้สาประตูอัมมา โอ้โห แม่สนามมันค่อนข้างเล่นยากครับ โอ้โหยังได้อยู่ครับ แหมมีผู้เล่นบาดเจ็บครับของอุบลขวัญพัฒน์ FC ครับ ออกมาทางมนัชชัยเปิดมาลูกนี้ พลิกผ่านอาม่าไปได้ มันอยู่ที่ณัฐพลคือหลังให้ บอลยังเข้ามือผู้สาตัวของชัยภูมิแล้วเล่นสั้นๆโอ้โหเอาบอลไม่ดีครับสุวิทย์นาจำเริญ ก็ยิงโอ้โหมนัชชัย ให้ออสการ์เอาอีกแล้วครับ อาม่านี่บอกว่าออสการ์ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ครับอาม่าไม่ไหวแล้วครับ <laughs> บอกอยู่ที่ธนพลเปิดคอยเข้าไปลูกนี้ยังเจียวแล้วก็ล้ำหน้าครับโอ้โห เป็นทีมเล็กๆครับไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ครับการหานักเตะค่อนข้างที่จะยากเอาหลุดมาอีกแล้วครับออสการ์ ก็ยังไม่ผ่านอาม่าครับ ยังตามมาเล่นได้ครับสำหรับออสการ์ จ่ายเข้ากลางมาอุบล บอลอยู่ที่ แม่ ล้ำหน้าครับโอ้โหแทงรู้ช่องขึ้นมาได้สวยครับ โอ้โหแต่ล้ำหน้าไปก่อนครับ อีกแล้วครับตักไปอีกแล้ว โอ้โหแล้วก็ล้ำหน้าครับ เป็นทางด้านของสันติราชครับเวียงอินฮะ ณัฐพลใจให้มนัชชัยคืนให้ณัฐพลเลี้ยงจี้เข้าไปตักเข้าไปก็ได้มงเอ้าโอ้โห แล้วก็ออกหลังไปแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ณัฐพล ตักอีกแล้วครับแล้วก็ โอ้โห แล้วก็ล้ำหน้าหรือเปล่า เอามงไม่เข้าครับขอไปครับ ส่วนเวลาการแข่งขันในช่วงเวลาแรก1 นาทีครับ โอ้โหได้ยิงอีกแล้วครับก่อนหมดครึ่งแรกครับอุบลครับ บอลเช็ดคานออกไปครับ โอ้โหไม่เข้าอีกแล้วครับ ถอยกันหมดผู้เล่นของมาแชร์ชัยภูมิ FC ครับ โอ้โหหลุดมาอีกแล้วครับ แล้วก็ โอ้โหไม่ได้ครับ เป็นทางด้านของณัฐพลครับแม่หลบผู้รักษาประตูไปแล้วครับจะหลบผู้เล่นของมาแชร์ชัยภูมิ FC ครับแต่ก็ยัง ไม่ผ่านทางด้านของ ชิติพัฒน์ครับ ยังมา ออสการ์ได้บอลอีกแล้วครับ กระชากเข้าไปก็ยังผ่านอาม่าโอ้โห แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ อุบลครัวนภัสครับบุกมานำมาชัยภูมิเอฟซีอยู่5-2ครับ จากการทำประตูของ ออสการ์ครับ4ประตูครับแล้วก็ หมายเลข7ครับ ณัฐพลทับลานครับส่วนมาชัยภูมิเอฟซีครับได้2ประตูจาก โจเซฟครับแล้วก็ สมศักดิ์ค่ายกระโทกครับ ฮัลโหล test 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 ได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ มาแล้วเม่นมาแล้ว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  ทดสอบ ทดสอบ test โอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นประตูครับ โอ้โห ผมเลยไม่รู้เลยครับใครคนยิงครับ6-2ครับอุบลควนภัส บอลอยู่ที่จักรี จักรีจ่ายเข้ากลาง โอ้โหจ่ายทะลุช่องลูกนี้ได้สวยครับ อะไรมาแล้วก็จุดโทษครับสุวิทย์นาจำเริญครับพุ่งเข้าสกัด โอ้โห โอ้โห เป็นลูกจุดโทษของอุบลครัวนภัสครับ ดูครับว่าจะได้ประตูที่7หรือเปล่าครับ เป็นทางด้านมนัชชัยวิ่งเข้ามาที่นี้แล้วก็เรียบร้อยครับ7-2ครับอุบลครัวนภัสครับ โอ้โหสภาพครับวันนี้ครับสภาพจริงๆครับมาชัยภูมิ FC ครับ แทงทะลุช่องมาอีกแล้วครับแหม แล้วก็เรียบร้อยครับออสการ์ครับประตูที่5ของตัวเองครับ8-2แล้วครับโอ้โห แม่น โอ้โหตรงเป็นตรงจริงๆครับมาชัยภูมิ FC วันนี้ครับ ตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาครับมีแมตช์นี้ครับ ที่โดนเยอะที่สุดครับ
อาม่าออกอ่ะ
ถ้า มันตัดไปครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับพอดีแบตของเรามันใกล้จะหมดแล้วนะครับ เอ้าโอ้โหเปิดมาตรงนี้เกือบเข้าครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับพอดี